ยาบ้าและยาเสพติดทั้งหลายกำลังทำลายสังคมไทยอย่างน่ากลัว ข้าพเจ้าไม่สบายใจเลย ที่มีข่าวว่ายาบ้ามีขายทุกตรอกซอกซอย แม้กระทั่งในโรงเรียนหรือในวัด ผู้ผลิตยาเสพติดและผู้ขายกำลังทำตนเป็นฆาตกร ฆ่าลูกหลานไทยอย่างเลือดเย็น น่าเป็นห่วงเหลือเกิน เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ข้าพเจ้าได้เคยมอบเงินจำนวนหนึ่งให้แก่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด เพื่อสนับสนุนการแก้ปัญหายาเสพติด ต่อมาสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดได้นำเงินนี้ไปสมทบกับงบประมาณของสำนักงาน จัดตั้งเป็นกองทุนต่อต้านยาเสพติดขึ้น โดยขอใช้ชื่อว่ากองทุนแม่ของแผ่นดิน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนิตยาแก้วเสถียร ประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านคลองบ่วงตกหมู่ที่หก วันนี้ จะมาเล่าเรื่องความเป็นมาของกองทุนแม่บ้านคลองบ่วงตก ซึ่งดิฉันก็ได้ประชุมคณะกรรมการกองทุนแม่ บ่อยครั้งนะคะ อย่างน้อย หนึ่งเดือน หนึ่งครั้งนะคะเราพบกันกับคณะกรรมการและชาวบ้านที่เป็นสมาชิก ตอนนี้ปัญหายาเสพติดก็มีมาก ถ้าเราทุกคนในหมู่บ้านไม่เข้มแข็งไม่ช่วยเหลือตัวเอง แล้วก็ไม่ช่วยกันเป็นตาสับปะรดช่วยสอดส่อง เอ่อเด็กเยาวชนของเราบ้านไหนที่ มีกลุ่มเสี่ยง อยู่นะคะเราก็ เน้น จัดกิจกรรมอบรมนะคะในเดือนเมษายน อบรมเข้าค่าย ตอนนั้นจัดกิจกรรมก็มี ทั้งนอกนอกพื้นที่แล้วก็ในหมู่บ้านคลองบวงนะคะดิฉันก็ได้เชิญเครือข่ายมาแล้วก็ มาเข้าร่วมเข้าค่าย หลังจากที่วันที่เข้าค่ายดิฉันก็ได้รับปัญหาคือเด็กบางคนบอกว่าเราเนี่ยอยากจะทำให้เหมือนที่แม่ตั้งใจแต่บางครั้งคุณแม่ก็ ก็เลยคิดกันว่าคณะกรรมการและดิฉันคิดว่าให้แจกบัตรคำ ให้แม่ไม่ไม่เข้าใจลูกยังไงลูกไม่เข้าใจแม่อย่างนั้นก็ให้คณะกรรมการช่วยแจกบัตรคำเป็นตัวเชื่อมบอกว่าถ้าไม่กล้าเล่าอะไรให้มาดิฉันก็แทนตัวว่าป้านิดในหมู่บ้านเด็กก็มาปรึกษา คณะกรรมการของดิฉันทุกคนนะคะก็ อยู่เป็นเหมือนป้าเหมือนเหมือนคุณอาเหมือนคุณน้าเหมือนคุณแม่ เราช่วยเหลือกัน หลังจากการบำบัดการเข้าค่ายเนี่ยเขาก็รู้รู้จักกลัว บ้านบ้านคลองบวงมีอยู่สองราย ตอนนี้กลับตัวกลับใจหลังจากที่คุ้นคลั่งเสพยาแล้ว ทานเหล้าบ้างอะไรบ้างก็ไม่เข้าใจทางครัวเรือนแต่ตอนนี้นะคะหลังจากเข้าค่ายมาสองสามกิจกรรมเขาก็เข้าใจถึงพ่อแม่ ว่าลำบากแค่ไหนเพราะฉะนั้น วันนี้นะคะกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านคลองบวงนะคะเราก็พยายามจะเน้นที่ว่าดูแลวัยรุ่นกลุ่มเสี่ยงเราต้องช่วยกัน ดูแลแล้วรายงานผล ถ้ามีรายการใหม่ขึ้นมาเราก็ตัดไปเรื่อยๆนะคะจนคิดว่ากองทุนแม่ของแผ่นดินหมู่ที่หกมีความเข้มแข็งพอหลังจากนี้ก็คิดว่าจะทำงานต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
ลูกใจดิฉันเนี่ยค่ะนายแต่ดูคงคงกินนะแต่ก่อนก็เคยติดยา ก็เดินทางพิษนะคะ ซึ่งก็โยมาโยมาซึ่งก็นั่นเลยเขาก็ รู้สึกตัว ก็ได้ประธานกองทุนเนี่ยเลยก็นั่นเลยเขาก็รู้สึกตัวมากเขาก็เออเขาก็นึกได้ใช่ไหมว่าเขาเออเขาเคยเดินทางพิษ คือเขาก็ รับรู้ตัวเองไปนั่นแหละน้องซึ่งเขาก็ดีขึ้นซึ่งก็ ก็เคยไปทางชาติเขาก็เรียกตัวไปนั่นแหละเรียกตัวไป พวกคุ้มปลามาฝึกเขาก็ดีขึ้นไปตรงไม้หนักสานั่นนะคะ ตอนนี้เขาก็ดีก็ได้ทำมาหากินนั่นเลย ค่ะขายผลไม้นะ ค่ะ แต่เขาก็ดีขึ้นมากเลยแหละดีขึ้นแบบเขาก็เลิกเหลวตรงนั้นนั่นนะเขาก็ได้เลิกเหลวเขาก็ ทำมาค่ะขายในผลไม้นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ฉันเกษราชุมแสงค่ะ ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ว่า เออเข้ามาในกองประธานนี่กองกองทุนแม่นี่ค่ะ คือมีลูกลูกบ่าวมันก็ติดยาหัวแม่มถูกทิ้งทุกอย่างติดตั้งเป็น ตอนนี้ก็เลยเข้าในกลุ่ม ของกองทุนแม่ได้มาช่วยได้มาเลี้ยงได้มา ดันกัน ซึ่งอันนี้ก็เขาก็เลย ก็ดีขึ้นกัน อายุได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็เมก็ใบเยยเพราะว่าได้ได้ก็ได้ช่วยเหลือในตรงนี้ค่ะ ถึงในทำงานทำการว่างนี้อะโดยเจ๋งสุดยอด ท่านเลย ก็ถึงมากๆขอบคุณประธานขอบคุณแม่และ สมาชิกและ กรรมการทุกคนเลยค่ะขอบคุณค่ะ
กองทุนแม่ของแผ่นดิน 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 พี่น้องชาวใต้มีขวัญและกำลังใจ ด้วยน้ำพระทัยที่ได้ทรงพระเมตตา กองทุนของแม่มีพระคุณล้ำค่า กองทุนของแม่มีพระคุณล้ำค่า ปกป้องช่วยล่าให้พ้นจากยาเสพติด